DickiesBird
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง DickiesBird นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับมีเมนูพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นเมนู ไก่ฉีกหรือว่าหมี่ไก่ฉีกนะครับ ซึ่งเป็นเมนูเจ้าดังของบรรทัดทองนั่นเองนะครับผมซึ่งผมซื้อมาในราคา แปดสิบห้า บาทนะครับผมจากโรบินสันราชพฤกษ์นนทบุรีนะครับผมซึ่งเขาใส่มาในกล่องแบบนี้ดูเท่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเหมาะกับสายกินง่ายๆนะครับไม่ต้องล้างจานด้วย <laughs> แต่ที่สำคัญก็คือกินไก่ฉีกมันหอมแบบชวนหิวสุดๆเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาแคบหมูนะครับซึ่งแคบหมูเนี่ยจะเป็นสีแบบออกพริกๆหน่อยน่าจะเผ็ดนะครับท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวเรามาโรยในไก่ฉีกกันเลยครับก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะโคเลโคเลเส้นหมี่นะครับกับไก่แล้วก็แคบหมูให้มันเข้ากันนะครับผมแล้วก็ซัดไปเลยครับผมโอ้โหเส้นหมี่นุ่มมากนะครับผมไก่ฉีกคือเน้นๆเลยเต็มคำแล้วก็มีซอสคลุกที่ออกมาแบบหอมๆมันๆนัวๆนะครับท่านผู้ชมกินแล้วเข้ากันแบบสุดๆนะครับผมแล้วก็โคตรลงตัวเลยครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับว่าอร่อยจริงๆนะครับแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับท่านผู้ชมเขาทำมาแบบพอดีพอดีเลยนะครับผมแบบรสชาติที่ผมชอบเลยนะครับผมใครที่ชอบแนวไก่ฉีกเนี่ยเครื่องแน่นน้ำซอสเข้มๆนี่คือต้องลองแน่นอนครับท่านผู้ชม
เรามากินต่อแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ โคตรเลย อือหือบอกเลยว่าแคบหมูกรอบสนั่นฟันเลยครับท่านผู้ชม โคตรดี นี่ครับ สุดยอดโคตรอร่อย อืมอร่อยมากครับขอบคุณนะ มาครับผมเรามากินต่อเลยนี่ครับอกไก่ อืม อืมแคบหมู จะมีความเผ็ดนะครับผม อืม อืม ตอนนี้เส้นก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอกไก่ มาครับผมคำสุดท้าย อืม very good โคตรดีหมดแล้วนะครับนี่เลยครับผมสูตรนะครับผม สูตรหรือว่าสุดก็ไม่รู้แล้วผมอ่านไม่ออกเลย ตกภาษาอังกฤษครับท่านผู้ชม อ่า ราคาแปดสิบห้าบาทครับผมไปซื้อที่โรบินสันนะครับโรบินสันราชพฤกษ์นะครับท่านผู้ชม ราคาแปดสิบห้าบาทนะครับใครอยากไปลองหรือว่าใครอยู่แถวนนท์นะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ในโรบินสันนะครับท่านผู้ชมอยู่ชั้นชั้นหนึ่งนะครับตรงเข้ากับประตูไปนะครับก็เจอเลยครับผมร้านอยู่ข้างหน้าครับผมแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Oh, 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 oh.